สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินหอยจ้า หอยแมงภู่นะคะ ดูสิ ตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน อยากนำข่อยบอเบิง หอยแมงภู่ตัวใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ประมาณโลหนึ่งได้นะคะ นี่จ้ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะทุกคน น้ำลายแตก แล้วก็มีผักเครื่องเคียงนะคะ มีแรดิชแล้วก็ผักสลัด มาเลยจ้ะ วันนี้ไม่มีข้าวนะคะ อ๋อ มีอยู่นี่หว่า เอาข้าวไหมอ่ะ อร่อยมาก แต่เสียวฟัน ตัวโตๆ งับ บ่มีอันข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง มีอยู่แต่ต้มบ่ทัน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอะไรคือต้มไม่ทัน ต้มบ่ทันคือว่ามันหิวอะค่ะทุกคน มันหิวก็เลยต้มไม่ทัน มันหิวก่อน น้ำจิ้มอร่อยมาก ถ้ามีเส้นนี่จะโอเคเลย เมี่ยงหอย มาค่ะ โหระพา โหระพาปลูกเอง ช่วงนี้มันสิตายแล้ว ก็เลยต้องฟ้าวตัดยอดมัน ก่อนที่มันจะจบชีวิตลงนะคะทุกคน <laughs> ต้องกินไว้นะคะทุกคน ต้องขออภัย เดี๋ยว เรื่องนี้บ่าย 2 จะไปข้างนอกนะคะ ต้องไปซื้อรองเท้า รองเท้ากันหนาว บูทนะคะ มาจ้า อยากนำข่อยบอ <laughs> แดดออกนะคะทุกคน จ้าเลย แสงจ้าเลย มันย้อนแสงไหมคะทุกคน ข่อยหามุมใหม่ก่อนเด้อ ขออนุญาตหามุมใหม่นะคะทุกคน โอเคค่ะ มุมนี้เนาะ อ่ะ มุมนี้แล้วกัน มาค่ะ มาต่อจ้ะ เมื่อกี้มันย้อนแสงนะทุกคนคือ แดดมันส่องอะค่ะ แดดมันเข้าเนาะ มันก็เลยแสงมันก็เลยจ้าหน่อย ต่อค่ะ ตัวนี้ค่ะทุกคน ใหญ่มาก อยากสดน้ำจิ้มเด้ หอยสดนะคะทุกคน สดมาก แล้วมันก็เขาเพิ่งเอาขึ้นมานะ แล้วมันก็จะเก็บได้ไม่นาน ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำ ข้อยก็กิน อยากกินปลาหมึกย่างแท้ละ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ กินไม่หมด เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวซื้อหมึก ซื้อปลาหมึกมาทำหมึกย่าง ไม่ได้ย่างหรอก นึ่งเอา ไม่มีเตาย่าง จะว่าข้อยสิกินเบิดบ่ บ่น่ารอด บ่น่าเหลือ เพราะว่าหิว เอ้า เอา ข้อยเอาทิชชู่มา เบิ่งติล่ะ เป็นความแบบว่า เผ็ดและอร่อย อันบักพริกอันนี้เด้อพี่น้อง บักพริกขี้หนู อยากกินปูเด้อเนาะ เปลือกมันน้อยๆ เด้ แต่โตมันใหญ่เด้อพี่น้อง เด้อเห็นบ่ แต่ถ้าเป็นบ้านเรานะ ถ้าเปลือกขนาดเนี้ย ตัวนี้กินไม่ได้เลยจ้ะ มันตัวเล็ก เบิ่งติล่ะ ตัวใหญ่เลยเนาะ ว่าจะไปข้างนอกนะคะ ต้องรีบกิน แข่งกับเวลาเนาะ แล้วดูสภาพอากาศด้วย อากาศวันนี้หนาว เริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน ใครที่อยู่เมืองนอกเนาะ เมืองไทยก็ ฝนตกเด้อ ก็ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อพี่น้อง ใหญ่นะ หอยใหญ่ โทรไปหาอีแม่เนาะ อ่ะ แม่นโทรไปหาอีแม่ อีแม่โทรมา ป้าหอยคือใหญ่แท้แล้ววะ เอาให้เราเบิ่งกำลังนึ่งหอยอยู่พี่น้อง <laughs> โชว์ผู้เฒ่าอยู่บ้าน สิบาปบ่ฮึ <laughs> แต่ส่งเงินไปให้ทุกเดือนอยู่ เราซื้อกินเอา สิบอกหลานอัน ซื้อมาให้เรา สัก 2-3 โล หอยแมงภู่ หอยแครง อีแม่เป็นคนมักหอยแครง ดูค่ะ อุ้ย หยด นี่จ้ะ ใหญ่นะ เต็มปากเต็มคำ ถ้าเป็นบ้านเราคือแกะประมาณ 10 ตัวค่ะ คำหนึ่ง พูดเวอร์ไปเปล่า ไม่เวอร์ จริง บางที่อันที่มันนึ่งมาแล้ว เขาสิเอาตัวใหญ่ๆ โปะหน้า แล้วหอยก็ไม่สด ที่นี่อาหารทะเลต้องสดนะคะ สดก็คือสดเด้อพี่น้อง บ่ซั้นเขาบ่เอาขายเด้อ เขาบ่เอาขึ้นห้างเลย มื้อนั้นกินบ่เบิด มื้อนี้มันน่าสิอิ่ม <laughs> กินเร็วด้วย มาเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากนำข่อย ข่อยคือบ่ต้มข้าวปุ้นมา กึ่ง คำนี้ ยั่วๆ จ้า กินผักว่าแม่นนอนอันนี้ กินบักถั่วเลย เพื่อสุขภาพนะคะทุกคน กินผักเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ คำนี้โตๆจ้า กินน้ำบ่ แต่ก็มีการเลออีกเลอใส่กล่อง หนักเกียดเนาะพี่น้องนะเลอใส่กล่อง นั่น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 มันสิขึ้นมาอีกแล้ว เลอใส่กล่อง ตัวนี้ไม่สดอ่ะ มันไม่สดนะคะทุกคน มันฟอ และได้ซื้อนะคะไม่ได้ปลูกมันหมดแล้วเนาะ หมดหนามันแล้ว ช่วงนี้ปลูกของ บ่ได้กินนะคะถ้าบ่ไว้ข้างในเนาะ หนาว ซื้อมา2 โล 2 แพ็ค แพ็คละโล สามีบอกกินน้ำใจ กระเซ็ดข่อยติ แกชอบกินกุ้งนะคะทุกคน เอาซื้อกุ้งมาให้แก2 แพ็ค นั่นแหละ คนละ2 แพ็ค น้ำจิ้มแซ่บมาก น้ำจิ้มถึกใจอีเวิงแห้งมันนี่ มะนาวลูกหนึ่ง ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มันจะหวานแสบเนาะพี่น้องน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปิ๊บเนาะ นี่ มันถือว่ามันโตใหญ่อยู่นะ กินเมี่ยงอ่ะอร่อยมากเลยฮะ มันต้มเส้นทั้งนั้น ด้วยความหิวอะค่ะทุกคน พอหิวปุ๊บเรา <coughs> มันเป็นอีกอย่างที่แบบว่า หิวจัด ต้องรีบกิน แต่มันก็ไม่ได้นึ่งยากเนาะ เนี่ย สามีบอกว่า ถ้ามันไม่อ้าปากมันไม่สดนะที่รัก มันอ้าปากทุกตัวนะคะทุกคน อ้าปากยังไง เวลาเรานึ่งหรือเราต้มอ่ะ เปลือกมันจะอ้านะคะ นั่นคือหอยสด ไม่ได้ทำคลิปนานนะคะทุกคน มันไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่พรุ่งนี้วันเสาร์ ถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวจะพาเข้าป่านะคะทุกคน ยำถึงหินแหม สิเบิดแล้วแม่พี่น้องเบิ่ง ปาด ข่อยกินให้สวบนี่ ก็กินคักนะ ถ้ามันอยากนะคะ ถ้ามันอยากหรือมันหิวอ่ะ อีหยังกับบ่เหลือพี่น้อง หอยเขาสดอีหลี ยอมรับเลย สดดีนะ มันถึงโลหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่น่าจะ1 โลนะ มันน่าจะ4 ขีด เบิ่งในอัน กระปุกมัน แต่ว่า บ่แน่ใจนะ เบิ่งผ่านๆ วันนั้นกินไม่หมด วันนี้ไม่เหลือจ้า ดูค่ะทุกคน เหลือ2 ตัว นี่ ตัวเล็กกว่าตัวนี้ เกลี้ยงตับ เป็นไปได้ก็อยากสด เอาไว้ต่อนะคะ เพราะว่าเรามีปลาอยู่ ปลานิล เดี๋ยวจะทำเมี่ยงปลาทอดนะคะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะ เพราะพรุ่งนี้น่าจะไม่ว่าง พรุ่งนี้จะเข้าป่ากันนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ อาหารเช้าข่อยได้นี่ ก็วันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 กว่า จะเป็นเวลานี้ทุกวันนะคะ คือจะได้กินข้าว หรือกินอะไรก็แล้วแต่จะช่วงเวลานี้ เพราะว่าตอนเช้าเรากินกาแฟหรือไม่ก็ขนมปัง นั่นแหละค่ะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ไปอย่างรวดเร็วมาอย่างรวดเร็ว และก็ไปอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนยังเผ็ด กินโค้กไงมันเผ็ด ฝาก เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง NB Channel ด้วยนะคะทุกคนลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย